คุณผู้ชมนะครับไปต่อกันที่กรณีของลูกโป่งวิทยาศาสตร์ในพื้นที่ทางภาคใต้กันหน่อยคือต้องเตือนกันเอาไว้เลยนะครับเพราะว่าอาจถึงตายได้
ค่ะ อืม
ต้องเตือนกันแบบนี้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับทางตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าปคบนะครับกวาดล้างจับกุมร้านที่ลักลอบขายลูกโป่งวิทยาศาสตร์ซึ่งถือว่าเป็นอันตรายต่อเด็กนะครับอาจส่งผลให้ถึงแก่ชีวิตได้ครับ ย้ำเตือนกันอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมทางตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือบก.ปคบ.นำกำลังเข้าตรวจค้นสองจุดในอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีและอีกจุดหนึ่งก็คืออำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับหลังสืบทราบว่ามีการลักลอบจำหน่ายสินค้าซึ่งห้ามขายเนี่ยฮะไปทลายถึงแหล่งต้นกำเนิดเลยทีเดียวนะครับจากการตรวจค้นจุดแรกเจ้าหน้าที่ทำการยึดลูกโป่งวิทยาศาสตร์กว่า สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ชิ้น
ค่ะ
ส่วนจุดที่สองนะครับยึดลูกโป่งวิทยาศาสตร์ได้กว่า สองพันยี่สิบแปด ชิ้นนะครับ สองจุดก็เกือบเกือบ เจ็ดพัน ชิ้นรวมมูลค่าของกลางกว่า สามหมื่น บาทพร้อมกับทำการจับกุมเจ้าของร้านสองคนไปดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหาขายสินค้าที่คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคมีคำสั่งห้ามขายหรือห้ามให้บริการสินค้าลูกโป่งวิทยาศาสตร์หรือลูกโป่งพลาสติกโดยผู้ขายเนี่ยก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับเป็นเงินไม่เกิน
อืม
สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับส่วนผู้ผลิตหรือว่าผู้นำเข้าก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน สี่แสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนั่นเองครับก็พยายามที่จะมองหาอยู่เหมือนกันนะนะฮะเจ้าหน้าที่ก็คงจะไปกวาดล้างทั้งในส่วนของลูกโป่งวิทยาศาสตร์ลูกโป่งพลาสติกแล้วถ้าเกิดว่านะฮะมีสินค้าที่ผิดกฎหมายอยู่ภายในร้านอีกก็คงจะมีการจับกุมเพิ่มเติมกันต่อไปแต่ว่าหลักๆก็คือจะเป็นลูกโป่งวิทยาศาสตร์นั่นเองครับคือจะเห็นได้ว่ามันมีของเด็กเล่นเยอะแยะมากมายเต็มร้านเลยนะคุณรัน
ค่ะ
พอเด็กๆหลุดเข้าไปในโซนนี้ยังไงเขาก็ต้องชอบแน่นอน
ใช
นะฮะเพราะว่าเป็นของที่เขาอยากจะเล่นนะฮะแล้วก็พอไปกับผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีการอ้อนให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยซื้อให้
่ อา อืม
นะครับถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะครับที่ไม่ทราบถึงภัยหรือว่าอันตรายของลูกโป่งวิทยาศาสตร์เนี่ยก็อาจจะมีการซื้อให้น้องๆไปเล่นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้นั่นเองครับ ก่อนหน้านี้คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคได้มีการออกประกาศคำสั่งห้ามขายหรือห้ามให้บริการสินค้าเนื่องจากไปพบสารเอทิลอะซิเตตนะครับซึ่งจัดเป็นสารระเหยเหมือนกับที่มีในกาวแล้วก็ทินเนอร์หากเด็กเล็กนำไปเป่าเล่นอาจจะมีอันตรายถึงชีวิตได้ ผู้สื่อข่าวลองไปตรวจสอบในแอปพลิเคชันขายสินค้าออนไลน์ชื่อดังนะครับ ซึ่งนะครับก็ไปพบยี่ห้อต่างๆ พบว่ายังมีการประกาศขายลูกโป่งวิทยาศาสตร์นะครับ โดยมีการโปรโมทของเล่นยุค เก้าสิบ ของเล่นโบราณ
ค่ะ
ของเล่นในตำนาน พบว่ามีราคาตั้งแต่ สิบสาม บาท ไปจนถึง เก้าสิบเก้า บาท คือราคาเริ่มต้นเนี่ยไม่แพงเลยนะครับ สิบสาม บาทเป็นต้นไป
อืม
แล้วก็ยังพบว่ามีบางเจ้านะครับได้ปิดตัวลงไปแล้ว เนื่องจากว่าเป็นสินค้าผิดกฎหมายอย่างที่บอกไป ข้อมูลที่น่าสนใจก็คือ คือมันมีสารระเหยที่มีอยู่ในกาวแล้วก็ทินเนอร์ อย่างที่หลายๆท่านทราบกันดีนะครับ
ค่ะ
หลายคนติดกาว แล้วก็ติดทินเนอร์ ก็คือติดการสูดดม เนื่องจากว่ามันเป็นสารระเหยแน่นอนนะครับ มันก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพนั่นเองครับ
ค่ะ ร้านนี้จ้าจะเป็นร้านค้าส่งของเล่นนะนะคะ แต่ว่าในส่วนของลูกโป่งวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะเป็นหลอดเล็กๆ คุณอั้นในสมัยก่อนถ้าสมัยยุคเราเด็กๆ ก็จะเป็นหลอดเล็กๆ แล้วก็จะมีหลอดให้อันนึงนะ พอเราบีบนะคะ ในส่วนของสารเคมีที่มันจะเป็นเหนียวๆหนืดๆเนี่ยเอามาพัน พอบีบออกมาแล้วก็จะมาพันหลอด แล้วเราก็จะเป่าผ่านหลอดมันก็จะพองขึ้นมานะคะ เป็นลูกกลมๆใสๆเนี่ยเราก็สามารถเอามาแบบว่าลอยเล่นได้ แต่ว่ามันก็จะเขาเรียกว่าแตกง่ายรั่วง่าย เพราะมันจะค่อนข้างบอบบาง แต่มันก็จะเป็นกลิ่นของสารเคมีนะคะที่อยู่ในนั้นด้วย ซึ่งตอนนี้ในปัจจุบันนี้เนี่ยดิฉันเห็นว่ามีการผลิตออกมาจากประเทศจีนเนี่ยค่อนข้างหลากหลายรูปแบบ คือจากหลอดเล็กๆจิ๋วๆสมัยก่อนที่เราเล่นเนี่ยมันกลายเป็นหลอดใหญ่ขึ้นมาแล้วคุณอั้นนะ ก็จะเป็นหลอดใหญ่กลิ่นเนี่ยก็จะยังคงมีอยู่ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมสัก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณผู้ชม แต่บางคนนะเด็กบางคนบอกว่าซื้อไปเล่นแล้วเป่าแล้วมันไม่ค่อยเป็นลูกโป่งลอยได้เหมือนเดิมอ่ะ บางทีสารเคมีมันอาจจะไม่เหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า
ฮะ
นะคือก็ต้องบอกว่ามันเป็นอันตรายนั่นแหละนะในส่วนของการดมสารเคมีต่างๆ
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าถ้าเด็กเล็กๆเนี่ยไปดมหรือไปเป่าเล่นเนี่ยนะคะ คือมันเป็นอันตรายต่อร่างกายสุขภาพร่างกายได้เลย ก็เลยต้องนะเป็นสินค้าที่ห้ามจำหน่ายนั่นเองค่ะ
ครับ ก่อนหน้านี้ที่เรานำเสนอข่าวกันไปบริเวณถนนข้าวสารกรุงเทพมหานครที่มันมีการขายก๊าซหัวเราะ
ค่ะ
หรือว่าลูกโป่งหัวเราะนะครับ
อืม
อีกชื่อหนึ่งก็คือน่าจะเป็นลูกโป่งไนตรัสที่บริเวณถนนข้าวสาร อันนั้นก็เป็นนะฮะสินค้าที่ห้ามจำหน่าย เพราะว่ามันผิดเรื่องของพรบยานะครับ แล้วก็แน่นอนมันส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ที่ข้าวสารรู้สึกว่าจะขายประมาณร้อยบาทใช่ไหมครับคุณรัน
ใช่ค่ะ
ที่เรานำเสนอกันไปตอนนั้น แล้วก็มีบางจุดก็อาจจะถูกกว่านั้นสักประมาณ ห้าสิบ บาทนะครับ เป็นลูกโป่งหัวเราะหรือว่าก๊าซหัวเราะก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันเหมือนหรือว่าคล้ายกับลูกโป่งวิทยาศาสตร์นี้หรือไม่ฮะ
อาไม่เหมือนกันนะคะอย่างที่เราเคยรายงานเนี่ยมีทั้งที่ข้าวสารแล้วก็ที่พัทยาด้วยที่พัทยาก็จะเป็นลูกโป่ง
คนละอันใช่ไหมฮะ อืม
อันนั้นคือเป็นลูกโป่งที่เป็นลูกโป่งเราเป่าใช้ปากเป่าสูบปกติเลยนะคะ แต่ว่าในส่วนของอันนี้คือใส่สารเคมีเข้าไปนะลูกโป่งแบบนั้น
ครับ
แต่ว่าอันนี้นะจะเป็นลูกโป่งที่ ไม่ใช่เป็นยางยืดแล้วเราเป่าปากแบบนั้นได้ คือมันต้องใช้หลอดเป็นส่วนผสม แล้วก็เอาสารเคมีเนี่ยมาพันปลายหลอดแล้วค่อยเป่านั่นเองค่ะ
สารระเหยอาจจะคนละอย่างนะครับแต่ก็มีอันตรายต่อสุขภาพเช่นเดียวกัน
อ่าถูกต้อง
ยิ่งอันเนี้ยนะครับ ถ้าเป็นเด็กและเยาวชนไปเล่น โดยเฉพาะเด็กเล็กก็จะมีอันตรายเพราะว่าเขายังเด็กอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
ต้องระมัดระวังด้วย เห็นบอกว่าข้าวสารขายอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาทก็มีนั่นเองครับ อ่ะ ก็ฝากกันเอาไว้ด้วยสำหรับอันตรายที่เกิดขึ้นกับลูกโป่งวิทยาศาสตร์นั่นเองครับ